มาลีนกสิริวงศ์นะคะครูกศน.ตำบลยางเนิ้งค่ะ รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของกศน.ตำบลยางเนิ้ง
ไป
ความสำเร็จในการขับเคลื่อน
ไป
ความสำเร็จในการจัดการอาชีพเพื่อชุมชนโดยการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่าย ของกศน.ตำบลยางเนิ้งค่ะ ความสอดคล้องกับ จุดเน้น
ให้พี่ชายทุกคน
ตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้กำหนดพันธกิจ กำหนดความสอดคล้องในปี 2565 จุดเน้นกศน.ข้อที่ 3.2 ด้านการสร้างสมรรถนะและ
เป็นยังไงบ้างวะ ไป
การสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ข้อ 3 ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้า
ระวังลูก
บริการ ยก ของ ข้อ 3 ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าบริการจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนที่เน้นส่งเสริมความรู้สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของตลาดและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างมูลค่า การเพิ่มพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชนตลอดจนการเพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์และช่องทางในการจำหน่าย ข้อที่ 3.4 ในเรื่องของการบริหารจัดการคุณภาพ ข้อ 10 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความพร้อมในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน ความสำคัญและความเป็นมาภาคีเครือข่ายของหน่วยงานกศน.เป็นภาคีเครือข่ายทางสังคม เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลองค์กรที่เกี่ยวข้องกัน ในระดับทุกระดับมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันคือการสร้างและส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับประชาชนซึ่งในปัจจุบันสังคมได้มีการเปลี่ยนแปลงและมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี การสื่อสารการคมนาคมประชาชนมีวิถีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงประชาชนส่วนใหญ่ ยังอยู่ในฐานะที่ยังมีฐานะที่ยากจนไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้มีหนี้สินขาดโอกาสพลาดโอกาสทางการศึกษาขาดทักษะชีวิตในการคิด วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆอย่างมีเหตุผล การแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจึงมีความซับซ้อนที่ยากต่อการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมคือ 1. เพื่อให้การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเกิดการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ข้อ 2 เพื่อให้การขับเคลื่อนและการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายในตำบลยางเนิ้ง ดำเนินการให้เกิดรูปธรรม เกิดการต่อยอดอย่างยั่งยืนให้กับกลุ่มอื่นๆได้ เป้าหมาย ตัวชี้วัดเชิงปริมาณคือกลุ่มเป้าหมายตำบลยางเนิ้งทั้งหมด 7 หมู่บ้านและเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ตัวชี้วัด เชิงคุณภาพ ข้อ 1 คือการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อชุมชนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ข้อที่ 2 กลุ่มเป้าหมายเกิดทักษะความรู้ ในการผลิต ผลิตภัณฑ์สามารถพัฒนาความรู้และ ทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพจนถึงการบริหารจัดการกระบวนการกลุ่มให้มีความเข้มแข็ง สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน คือศึกษาสภาพปัญหาครูศึกษาสภาพปัญหาจากชุมชน 2. สำรวจความต้องการ เช่นแบบสอบถามการทำประชาคมจากชุมชนและการวางแผนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ประสานงานภาคีเครือข่ายซึ่งของตำบลยางเนิ้งก็จะมีเทศบาลตำบลยางเนิ้ง เกษตรอำเภอสารภีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานพัฒนาชุมชนปราชญ์ท้องถิ่นและผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่นกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาตามอัธยาศัยการศึกษา การจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความตระหนักคือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่ม มีการกิจกรรมมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันและศึกษาดูงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามนิเทศประเมินโดยครูและภาคีเครือข่ายร่วมกันนิเทศอย่างต่อเนื่อง แบบติดตามการนิเทศแบบสอบถาม รายงานสรุปผลการต่อเนื่อง แบบประเมินผลการจัดกิจกรรม และการสะท้อน ผลการจัดกิจกรรมเช่นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสรุป ผลการดำเนินงานแนวทางการแก้ไขปัญหา ผลงานหรือว่าผลการดำเนินงานประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ได้รับ คือในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมา กศน.ตำบลยางเนิ้งได้จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งหมด 10 กลุ่มค่ะ โดยเทศบาลตำบลยางเนิ้งได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมครั้งนี้อยู่ที่ 224,900 บาท ผลการจัดกิจกรรมก็คือ 1 กลุ่มเป้าหมายเกิดทักษะความรู้ และสามารถพัฒนาความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพ ตลอดจนการบริหารจัดการกลุ่ม ให้มีความเข้มแข็งสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัวและชุมชน ข้อ 2 ส่งผลให้เกิดกลุ่มอาชีพในชุมชน ตำบลยางเนิ้งได้ดำเนินการจัด วิสาหกิจชุมชนขึ้น1กลุ่ม และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตำบล ในระดับของโอท็อปของตำบลยางเนิ้ง คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าทอ ศิลปะประดิษฐ์จากเศษผ้าและของใช้ในครัวเรือน การตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี กลุ่มการทำไอศครีม การแปรรูปสมุนไพรและการทำสมุนไพรยาหม่องเสลดพังพอน ปัจจัยความสำเร็จของการจัดกิจกรรมก็คือมีหลักสูตรที่ยืดหยุ่นและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ข้อ 2 หลักสูตรมีความเหมาะสมและตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาอาชีพ ข้อ 3 ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมเต็มศักยภาพทั้งด้านงบประมาณบุคลากรและการบริหารจัดการ บทเรียนที่ได้รับกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจ ในการบูรณาการการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย และมีความต้องการในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ข้อ 2 กลุ่มเป้าหมายเกิดกระบวนการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในการพัฒนาอาชีพต่อยอดให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน การเผยแพร่ก็จะเผยแพร่ในเพจของกศน.ตำบลยางเนิ้ง เพจของเทศบาลตำบลยางเนิ้ง และ ในส่วนของเทศบาลยางเนิ้งก็จะมีการเผยแพร่ใน YouTube ค่ะ จากการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาได้สรุปความพึงพอใจในการเข้าร่วม คือผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีและดีมากนะคะ ความ ข้อคิดเห็นก็คือ จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะบอกว่า เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์และสามารถนำไปถ่ายทอดความรู้ได้ และอยากให้เป็นการจัดกิจกรรมที่ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ อันนี้จะเป็นผลงาน ผลิตภัณฑ์ของกศน.ตำบลยางเนิ้งที่ได้ร่วมขับเคลื่อนกับเทศบาลตำบลยางเนิ้งและ สินค้านี้ ตอนนี้ ได้วางขายอยู่ในศูนย์โอท็อปของตำบลยางเนิ้ง และบางส่วน อย่างเช่นยาหม่องแล้วก็ในเรื่องของ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าเนี่ยจะเห็นว่าจะวางอยู่ที่ถนนคนเดินค่ะทุกวันเสาร์ แล้วจากผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่ ก็จะมีการสานต่อจากทางเทศบาลยางเนิ้งอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการส่งเสริมการค้าออนไลน์นะคะการพัฒนาสินค้าการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะจบค่ะ
ครับ คือในส่วนของพี่มาเรียนะครับอยากจะให้เพิ่มในส่วนที่ว่าแบบ ขั้นตอนในเรื่องการ ร่วมขับเคลื่อนกับภาคีเครือข่ายว่าแบบทำจะได้ห้องนะมีขั้นตอนยังไงมีวิธีการยังไงคืออยากให้ คือนึกภาพว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่ง เขาสนใจเรื่องเนี้ย เขาจะแบบเฮ้ยถ้าจะเรียนแบบ อย่างเนื้ออย่างเงี้ย คุณจะต้องมีวิธีการจะได้เริ่มตั้งแต่แบบคุณต้องเข้าไปประชุมแผนร่วมกับเทศบาลเข้าไปเสนออาชีพต่างๆคุณจะต้องเตรียม หลักสูตรเตรียมวิชาชีพแจ้งไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปประสานในพื้นที่โดยการกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลสำหรับในการนำเสนออันเนี้ยอาจจะเป็นแบบเนี้ยวิธีการขั้นตอนทำยังไงทำตั้งแต่เดือนอย่างเนี่ยไหมไม่สมมติว่าจะปีของปี66เนี่ยมันจะต้องเข้าไอ้ ร่างเทศบัญญัติตั้งแต่เดือนอะไรอย่างเนี่ยคุณจะต้องไม่งั้นคุณต้องเตรียมข้อมูลตั้งแต่เดือนอะไรอย่างเนี่ยผมว่า นึกภาพตามเนาะว่าถ้าเกิดคนอื่นอยากจะ ประสบความสำเร็จแบบนี้อาจจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ต่อไปคือเรื่องของปัจจัยความสำเร็จมีอย่างห้องที่แบบตัวเขาเองอ่ะเนาะที่กศนในฐานะบทบาทครูกศนที่ต้องเข้าไปประสานร่วมกับภาคีเครือข่ายอ่ะมันต้องมีคุณสมบัติหรือมีปัจจัยอย่างพ้องเช่นความจริงใจกันความเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนอย่างสม่ำเสมอกันความสร้างความไว้วางใจกันการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเอาประสานเทศบาลเสร็จเอาไปประสานวิทยากรนะประสานวิทยากรเสร็จก็ไปประสานกลุ่มแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าน่าจะ ได้ในหมายความโปร่งใสกับความแบบทุกอย่างก็เขาก็ทำด้วยความโปร่งใสอย่างเงี้ยนะครับค่าตอบแทนค่าอย่างพัสดุอย่างต่างๆเนี่ยก็มีการชี้แจงมีการทำแจ้งกับทั้งรายงานทั้งเทศบาลรายงานทั้งกลุ่มอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะจริงๆโชว์ได้นะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจคือ เราทำยังไงที่แบบพวกอาชีพของกศนจริงๆมันก็แค่แบบเหมือนกี่ตังค์เนาะแต่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนโดยใช้แค่เพียงแค่ค่าวิทยากรส่วนค่าวัสดุเรา ได้เงินสนับสนุนตั้ง200,000 กว่าบาทจากเทศบาลอย่างเงี้ยซึ่งที่อื่นก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกที่อย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยน่าจะโชว์ตัวเลขตรงนี้ได้ว่ากลุ่มนี้ก็ได้ที่เป็นเงินก็ได้เราทำหนึ่งกลุ่มได้20 คนนะเราลงทุนแค่ 5,000 8,000 บาทนะแต่ก็โอ้ เทศบาลสนับสนุนกี่บาทอย่างเงี้ยถ้าออกมาเป็นกราฟหรือว่าเป็นตารางแสดงตัวเลขอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ มันน่าสนใจขึ้น แล้วก็แต่ที่ชื่นชมก็คือมีความแบบประเมินพึงพอใจเนาะก็จะเห็นว่าทำกิจกรรมไปนะครับ โอเคมีข้อเพิ่มเติมไหมครับ
ผมเสริมหน่อยนะครับ ในเพจของปีมารีนะครับมันเป็นความสำเร็จในการจัดอาชีพเพื่อชุมชนเนาะนะครับโดยที่รายละเอียดของงบประมาณของเทศบาลจะเอาให้มาเนี่ย10กลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็มี เป็นกลุ่มนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ6กลุ่มนะครับ อย่างความสำเร็จเนี่ยผมอยากให้เห็นชัดขึ้นด้วยการที่แบบว่าอาจจะมีแบบ กลุ่มเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เอามาขายเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเป็นวิสาหกิจของชุมชนนะครับ เนี่ยครับมันจะ ตอบโจทย์ตรงความสำเร็จในการสร้างอาชีพของชุมชนโดยตรงก็ยกมาเห็นอย่างหนึ่งว่า อันนี้กลุ่มเนี่ยสามารถผลิต เป็นผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนมาเห็นอย่างคือเอามาโชว์ว่านี่คือเป็นของกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะครับ อธิบายรายละเอียดในเบสเห็นน้อยนึงก็ได้ครับ ครับผมครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี
รู้แล้วเหรอเนี่ย
ในส่วนของพี่เนาะอยากจะให้ ครูมาลีเนาะไป ทำบัญชีแบบ ต้นทุนของการลงทุนไปเนี่ยว่าตอนนี้ ต้นทุนเรามา20,000ปลายเนาะอย่างสมมติว่าหนึ่งกลุ่มนี่เนาะคือค่าวัสดุมา20,000เนี่ย แล้วเราลงทุนไปแห่ง8,000เนี่ย ผลผลิตที่ได้หรือว่า สินค้าที่เราขายไปเนี่ยมันได้กำไรก่อนหรือว่าอยู่ในทุนนั้นอยู่อย่างหมายถึงว่ามีการเคลื่อนไหวของ สิ่งงบประมาณที่เราลงไปเนี่ยสมมติว่าเสี่ยงไป28,000เนาะตอนนี้มีเงินหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มท่านเพิ่มขึ้นก่อนหมายถึงว่าสินค้าที่เราทำไปเนี่ยลงทุนไปแล้วมันคุ้มทุนก่อน
คือ ของยังเนื้อเนาะค่ะในแต่ละกลุ่มที่ตั้งมานี้เปิ้นจะทำในรูปแบบของกระบวนการกลุ่มเพราะว่าเทศบาลน่ะจะ ตั้งกลุ่มแล้วก็จะให้ทำบัญชีไว้ในห้างเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าสมมติว่าถามว่าถ้าเทศบาลให้20,000แล้วมันนี่คือผลิตภัณฑ์อ่ะมันทยอยขายอ่ะ มันแบบ บางที่อ่ะอย่างกลุ่มวิสาหกิจ มันจะเป็นถ้ามีคนสั่งอ่ะเปิ้นจะทำ
ก็คือหมายถึงว่าก็ลงทุนไว้ให้เขามีในรูปกรรมการกลุ่มอยู่แล้วเขาตั้งกลุ่มแล้วคนเรียนได้ลงทุนไปก่อนเนี่ย หมายถึงว่าสมาชิกในกลุ่มเนี่ยไปร่วมลงทุนอ่ะมัน มีเงินเพิ่มขึ้นมาแห่งก่อนเนี่ยอยากจะให้แสดงโชว์ตัวนี้ขึ้นมาตัวเพราะว่ามันจะได้เป็นผลสำเร็จของเราที่ว่าเราตั้งกลุ่มแล้วเรามีเงินหมุนเวียนในกลุ่มเนอร์อย่างหมายความว่าได้ทิ้งไปอ่ะ
อันนี้ได้เพราะว่าเปิ้นเก็บสมาชิกกลุ่มละ100คุณมารีก็เป็นสมาชิกจ้ะ ทุกกลุ่ม
รวมกันครับ 20กลุ่มกันฟันแล้วเนาะ
อืม
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เวลา